สวยงามอีกแล้วพี่น้อง สวยงามอีกแล้ว อันนี้แปลง แปลงหนึ่งแล้วก็อันนี้แปลงกระจ้อนกำลังจะเป็นดอก ดอกกำลังจะมีค่ะ แล้วแปลงใหญ่ เมื่อนั้นแปะแปลงใหญ่พี่น้องแล้วหมดแล้ว สองมือ สองมือเฮ็ดแปลงใหญ่นี่สองมือ กำลังสิซื่น ผักแปลงใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยผักแปลงใหญ่มาเบิ่งซอยข่อยแหน่พี่น้อง ข่อยแปะอยู่สองมือข่อยจังแล้ว ข่อยเมียแอแลเลยว่ะ เมียคักง่ายคักขาด แปะผักแปลงใหญ่สว่าสิแล้วเนาะ กำลังสิซื่น กำลังสิซื่นพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ ผักแปลงใหญ่ ผักแปลงนี่ก็ กำลังสิได้หมากได้ผลแล้ว ถ้าเบิ่งผักแปลงใหญ่อีกพี่น้องเอ้ยผักแปลงใหญ่ งามเอหลีกำลังสิงามขึ้นกำลังสิซื่นแล้ว กำลังสิซื่นแล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสิซื่นแล้ว ซื่นนี่ก็ได้ขาย มาเบิ่งแปลงนี่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งแปลงนี่ งามอีกแล้วอีเลเอเลขึ้น แปลงนั่นก็ งามน้ำกุนแล้ว งามเอเลเอเลขึ้น คักให้คักขาดนั่นแน่ จะน้อยอากาศหนาวนี่โอ้ยงามบักคักเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ